เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับก็จะเป็นมีดเทพสาตาส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะเอาไว้นะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายนะครับนะก็คือมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ โดยเพราะก็คือวันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะ มีดด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดขนาดพกพานะ ขนาดจิ๋วนะครับนะเป็นมีด พกพาขนาดจิ๋วนะ ก็เรียกว่าเฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับนะทีนี้รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 7-8 นิ้วเท่านั้นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนะเอาล่ะครับวันนี้ก็น่าจะ ใช้เวลานะครับประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับนะในคลิปนี้นะ พอนั้นเราก็มาชมกันนะครับนะลองมาชมกันเลยนะครับว่า เป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเล่มนี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมานะครับ ให้ท่านได้ ดูให้ท่านได้เห็นดีกว่านะครับนะ นี่เป็น มีดที่ มีมนต์เสน่ห์นะครับนะมีความคลาสสิกมากๆเลยทีเดียวนะ นี่ครับก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะ มีดไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับเฉพาะใบอยู่ที่4นิ้วนะครับนะอยู่ที่4นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่8นิ้วนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะชัดๆนะชัดๆเลยนะครับนะ หลักๆนะครับในการเข้ามานั่งทำคลิปนี้ก็จะ เน้นซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะ นะครับนะก็คือซูมในเรื่องของ อาจจะเป็น ฝักจะเป็น ด้ามหรือว่าจะเป็นแหมรัดต่างๆนะครับนะ แหมรัดก็จะเป็นหวายนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็จะเป็นเชือกนะครับนะ เป็นมีด ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วเราก็ลองมาดูในส่วนของภายในนะ นะครับเดี๋ยวก็ มาดูในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวก็นะครับจะแน่นนิดหนึ่งนะครับจะนี่นะ เนี่ยครับนี่ก็ เป็นมีดนะครับนะที่เรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวนะ สำหรับนะครับนะมีดไซส์นี้นะ เป็นมีดที่ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็ จะตอกอักขระนะครับเอาไว้ ในใบมีดนะครับใบในใบมีดเลยนะ นี่นะครับก็จะให้ดู ความงดงามของมีด ไซส์พกพานะครับนะไซส์พกพานี่นะ ครับนะ งดงามมากนะครับต้องบอกว่างดงามมากนะใบนี้จะเต็มไปด้วยเนื้อของคราบไคลนะครับนะ เป็นเต็มไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ นะครับเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่า บนใบนั้นตอกยังไงเอาไว้นะครับเป็นอักขระแบบไหนอย่างไรนะ เมื่อสักครู่เราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับนะ เห็นข้างนอกก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะครับนะใบ ตรงฝักก็จะมีรอยผุก่อนนะครับนะ ภายในว่ากันง่ายนะครับนะทีนี้เราก็ ลองมาไล่ดูนะครับนะก่อนที่เราจะไป ดูอักขระต่างๆนะครับก็ลองมาดูนะในส่วนของ กันนะครับนะ นี่นะ กันของมีดเล่มนี้นะครับนะ กันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งแหละแล้วที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับนะ ในแกนกลางของมีดว่ากันง่ายนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ ลองดูนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตรงอักขระนะครับนะ นี่นะก็จะให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะ เป็นพุทธคุณ9นะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วเป็นอักขระทั้งหมดก็คือมี9ตัวนะมีอะมี สังมีวิมีสุนะครับนะมี โลมีปุมี สะและก็ภุพะนะครับนะ ถ้าอ่านเต็มๆก็อ่านว่าอาสังวิสุโรปุสะภุพะนะ นี่ก็เป็น ถือว่าเป็นพระคาถาที่เป็นมงคลยิ่งนะครับนะ ก็จะถูก ลงเอาไว้ในใบนะ ก็เป็น บทที่เป็นมงคลสูงสุดว่ากันง่ายนะครับนะของพุทธเจ้านะ นะครับนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะ ก็จะ นี่นะครับนะ จะตอบคำว่า นะโมพุทธายะนะครับนะตอบเป็นพระคาถาพระเจ้า ห้าพระองค์นะ ส่วน ตรงท้ายนะครับก็จะปิดด้วยนะมะพะทะนะ นี่นะครับนะข้างหน้าจะต่อคำว่านะโมพุทธายะแล้วก็ตามด้วยนะมะพะทะนะครับเป็นธาตุสี่นะ นะครับเป็น พระคาถาธาตุสี่นี่นะ นะครับที่สำคัญก็ใบมีดนะครับจะเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติว่ากันง่ายนะ ธาตุสี่ก็มีดินน้ำลมไฟนะครับนะ มีดินน้ำลมไฟนะ ก็เป็น ธาตุที่หนุนนะครับนะหนุนให้เกิดความ มั่นคงให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความเข้มขลังมากขึ้นว่ากันง่ายนะ ยกตัวอย่างถ้าเรา สวดบทไหนก็ตามนะครับนะ ควรลงท้ายหรือว่าต่อท้ายด้วยคำว่านะมะพะทะนะ เช่นเรา อาราธนามีดหมอนะครับนะ ใช้บทคำว่าสักกัสสะวัชิราวุธัง เวสสุวรรณสักคทาวุธังยามานัสสะไนยนาวุธัง อาราวกัสสะทุสาวุธังนรายสะจักราวุธัง ปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภัคคะภัคขาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอโมหิโอกาเสติทาหินะก็ต้องต่อคำว่านามาพะทะเข้าไปนะครับนะ จะเพิ่มความเข้มขลังนะครับจะเพิ่มความ แน่นให้มากขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ ก็คือเขาเรียกว่าการตอกลิ่มนะ เติมเสริมให้แน่นมากขึ้นนะครับนะให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ เช่นเราจะ ใส่บทนะโมพุทธายะเข้าไปก็ต้องเติมด้วยคำว่ามาพะทะนะครับนะอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับพระอาจารย์ท่านได้ตอกเอาไว้นะ นี่ตรงน่าจะเขียนคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะลงนะโมพุทธายะก็เติมด้วยนะมะพะทะเข้าไปนะ อันนี้ถือว่า จะได้ความในเรื่องของเข้มขลังนะครับนะมากที่สุดต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้ดูนะครับนะ ด้ามนะครับด้ามก็จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะ เรียกว่า เต็มไปด้วยนะครับนะมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะ คงจะไม่ต้องบอกว่าเก่านะครับมากน้อยแค่ไหนนะ บอกแค่ยุคนะครับนะก็น่าจะเพียงพอว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็ ลองเข้ามานะครับนะเยี่ยมชมดูนะ นี่นะครับนะพยายามที่จะ ให้ท่านได้ดูความ ชัดเจนนะครับหรือว่ามนต์เสน่ห์ของมีด ไซส์พกพานะ เป็นมีดที่ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะ ใครเห็นใครก็อยากจะได้ไว้นะครับนะมีไว้ว่ากันง่ายนะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีแล้วก็พกพาติดตัวไปไหนมาไหนนะครับหรือก็ บูชาไว้ติดบ้านนะครับนะ ก็ป้องกันในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะ ก็ไม่รู้สิ่งที่เป็นอัปมงคลก็ ไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยทีเดียวนะครับนะ ถือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนี้ต้องเรียกว่าในเรื่องของพุทธคุณนี่ก็คือครอบจักรวาลนะนอกจากจะไปป้องกันในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะ หรือแม้แต่คนที่จะมากระทำย่ำยีนะ ก็ สามารถที่จะแพ้พ่ายไปได้นะครับนะถ้าเป็นมีมีดหลวงพ่อเดิมอยู่ในบ้านนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่11นะครับกับ25วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมน่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับหากเข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าดีนะครับและก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ